สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่คือใคร นี่คือบักเอ๋อลูกอีอ่อน บักเอ๋อลูกอีอ่อนน้อย บักเอ๋อ ดูมันตอแหล ดูหน้ามันตอแหล ดูหน้ามันเอ๋อ หน้ามันหมาฆาตกรโรคจิต หมาฆาตกรโรคจิต ตาจะฆ่าจะ จะจะ จะจะ ดูหน้ามัน ดูมันทำหน้าตอแหล ตอแหล ไอ้ตอแหล ดูตอแหล ดูดูลายตอแหล อู้ยมันทำหน้าใช่เหรออู้ดูมันทำหน้าอืมอืม อืม บักเอ๋อบักเอ๋อ บักเอ๋อลูกอีอ่อน อีอ่อนตำลึง เหมือนแม่ไม่ผิดเลยมึง ดูดูมันดูมันดูมัน ดึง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 